สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามช่องมือใหม่ Channel นะครับผม วันนี้ก็ มาพบกันอีกแล้วนะครับผม ก็ จะพามาดูไข่บอนกระดาษด่างนะครับผม ที่เราได้ทำการรื้อนะครับรื้อไข่นะครับรื้อรากนะครับ ต้นแม่พันธุ์นะครับผมจะมีคลิป ให้ดูอยู่นะครับผมส่วนคลิปนี้จะเป็นไข่นะครับที่เพาะได้แล้วประมาณ 3-4 วันนะครับผม อาจจะมาแกะดูกันนะครับผม ว่าต้นน้องเขาไปถึงไหนแล้วนะครับผมไข่น้องเขาเริ่มงอกหรือยังนะครับผม นี่เลยนะครับผม ก็ตอนนี้ ยังนะครับผม ต้องใช้เวลาประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง นะครับ คิดว่านะครับ ก็อบอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนอบแล้วก็นี่เลยนะครับผม ถ้าแบบนี้ น่าจะดีกว่านะครับ ผมลองมาก็หลายสูตรหลายแบบนะครับผม ซื้อแก้วนะครับแก้วพลาสติกแบบนี้มีฝาปิดนะครับเอาเทปใสนะครับมาปิดรูข้างบนนะครับ เพื่อจะให้มันอบนะครับหลักการอบ ครับผม ก็เอากระถาง4 นิ้วนะครับผม ใส่ลงไปนะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็น แก้วขนาดเท่าไหร่นะครับผมไม่รู้จะเป็นขนาด18 ออนซ์หรือว่า22 ออนซ์นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับกระถาง4 นิ้วนะครับก็ เอากระถางไปวัดดูก็ได้นะครับผม มันจะเป็นชุดนะครับ เป็นแพ็คนะครับขายเป็นถุงเป็นแพ็คนะครับ ฝาปิดก็100นะครับ ส่วนตัวแก้วก็100นะครับ100 ใบนะครับ55 บาทประมาณนี้นะครับผม ถาดละ55 บาทก็ นี่เลยนะครับผมได้ประมาณ200ไข่นะครับ ที่รื้อไปนะครับผม นี่เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวมาเปิดดูอีกสักอันสองอันนะครับ หนึ่งกระถางนะครับหนึ่ <coughs> งกระถางนะครับ เราจะใส่ประมาณสัก 5-6 ไข่นะครับผมโดยประมาณนะครับ ดูตัวนี้ครับน้องเขาเริ่ม มีรากนะครับผม นี่เลยนะครับ เริ่มงอกแล้วนะครับผม นี่เพิ่งได้4วันนะครับ 3-4 วัน 5 วันประมาณนี้ครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ครับผม จะปิดไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำการอบต่อไปนะครับผม ถ้า ถึงเวลาตอนไหนนะครับ โตขนาดไหนถึงจะเอาออกได้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าน้องออกมาประมาณนี้นะฮะ ไม่ต้องถึง3ใบก็ได้นะครับ สักใบเดียวครับก็ออกมาฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ เอาผ่านการอบแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกระถางนะครับ จากกระถาง4นะครับ อ๋อไม่ใช่กระถาง4ครับ เพราะว่า1กระถางครับมี4 5 6นะครับผม ถ้าจะเป็นชิ้นตาก็7ถึง8นะครับ ถ้าเป็นไข่ก็5ถึง6ใบนะครับผม ต่อ1กระถาง1แก้วอบนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็7-8เลยนะครับ ส่วนชิ้นตาเล็กๆก็ถึง10ก็มีนะครับผม ถ้าผ่าเล็กๆก็ มันได้เยอะก็จริงนะครับ แต่ว่าน้องเขาจะ ต้นไม่โตนะครับผม เดี๋ยวจะพามาดูครับ ก็ ต้นไหนก็ทดลองไปครับ ผ่าชิ้นโตบ้างนะครับ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะครับ ถ้าเป็นชิ้นเล็กน้องเขาก็จะประมาณนี้ครับ น้องจะไม่ค่อยโตนะครับ นี่คือชิ้นเล็ก โอ้โห มีหนอนมากินใบด้วยนะฮะ <laughs> นี่นะชิ้นมันเล็กแค่นี้เองนะฮะ น้องเขาไม่โตเลยนะครับผม เดี๋ยวให้ดู นี่เลยนะครับ ถ้าชิ้นโตหน่อยมันก็จะขึ้นมาขนาดนี้เลยนะครับ นี่ อายุก็เท่ากันครับผม ฐานนี้อายุเท่ากันนะครับ ผ่าพร้อมกัน นี่เลยนะฮะ เท่ากันเลยครับ นี่เลยครับผม มีเยอะนะครับที่ร้านนะครับ เช็คอินมาได้นะครับผม ถ้าใครอยาก มาเยี่ยมชมกันนะครับผม ร้าน จ้าจ๋าพันไม้นะครับ ร้านจ้าจ๋าไม้มงคลแอนบอนสีนะครับ เช็คอินมาเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ร้าน ก็อยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ติดทางหลวงนะครับ เส้นนาเหนือธาตุน้อยเลยนะครับผม ก็มาเยี่ยมชมกันได้นะครับผม เผื่อ <coughs> พี่ๆแม่ๆท่านไหนนะครับผม สนใจครับต้นไม้นะครับทุกคนนะครับ คุณรักต้นไม้นะครับ อยากมาได้นะครับเยี่ยมชมกันได้นะครับผมราคาก็ มาดูที่หน้าร้านได้นะครับผม ไม่แพงนะครับผมต่อรองได้นะครับมีราคาขายส่งนะครับผม ยกถาดแบบนี้นะครับผม
ก็จะเป็นแนวนี้เลย พื้นที่1 ไร่นะครับ
หนึ่งถาดก็ประมาณ24กระถางนะครับ24ต้นนะครับผม ก็จะมีราคาเหมานะครับ24ต้นก็2โหลนะครับผม ก็ มาคุยกันได้นะครับผม ราคาต่อรองได้นะครับผมชอบต้นไหนสนใจต้นไหน inbox มาถามได้หรือว่าคอมเมนต์ ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ครับชอบต้นไหนก็มาเยี่ยมชมมาดูกันนะครับผม ส่วน ต้นแม่พันธุ์นะครับบอนกระดาษด่างนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูกันนะครับผมต้นกระดาษด่างนะครับ นี่เลยนะครับผมต้นแม่พันธุ์นะครับผม บอนกระดาษด่างนะครับผมมีแม่พันธุ์หลายต้นเลยนะครับผม1 2ประมาณ 7-8 ต้นเลยนะครับผมต้นแม่พันธุ์ก็ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ก็จะมีแบบว่า ด่างฮาร์ปเลยนะครับผมนี่เลยนะครับ ฮาร์ปเกือบหมดใบเลยเกือบครึ่งใบเลยนะครับผมเหลือนิดเดียวนะฮะ ส่วนต้นนั้นก็นิดเดียวมาครับ ตรงรูปหัวใจนะครับผมนิดเดียว สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่เลยนะครับ ทุกต้นนะครับ เป็นแม่พันธุ์นะครับส่วนใบนี้นะฮะ นี่เลยนะครับด่างสวยๆนะครับเกือบเต็มใบนะครับต้นนี้ ใบนี้นะครับ นี่เลยนะครับมันเกี่ยวกับที่แม่พันธุ์ด้วยนะครับ ว่าจะด่างขนาดไหนนะครับ แต่แม่พันธุ์เขียวลูกด่างก็เยอะนะครับแม่พันธุ์ด่างลูกเขียวนะครับ ก็มีนะครับก็ลุ้น รุ่น ลูกหลานไปเลยนะฮะ ว่ามันจะด่างไหม แม่เขียวลูกด่างครับผม ส่วนต้นที่แม่เขียวมันจะต้นโตเร็วนะครับ เร็วมากแล้วก็ไข่เยอะนะครับผม หรือทีหนึ่งมีไม่ต่ำกว่า50ใบนะครับต่อ1ต้นนะครับ3เดือนหรือ1ครั้งนะครับดูแลด้วย ดินนะครับผมดินก็จะมี ส่วนประกอบหลายชนิดนะครับผมมีดิน ใบผักตบนะครับใบผักตบบดนะครับผม มี ขุยมะพร้าวนะครับมะพร้าวสับนะครับผม นี่เลยนะครับปุ๋ยออสโมโคสนะครับ จะมีดินมูลไส้เดือนนะครับผมดินมูลไส้เดือน แล้วก็มี ใบกล้ามปูนะครับใบกล้ามปู บดละเอียดนะครับ นี่เลย ดินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ดินก็จะมันจะมีอากาศนะครับอากาศจะถ่ายเทดีกว่านะครับดีกว่าดินบ้านเรานะครับ มันจะแน่นนะครับมันจะแน่นรากน้องจะไม่เดินนะครับ นี่จะมีปุ๋ยออสโมโคสนะครับเป็นปุ๋ย ใส่ ครั้งหนึ่ง3เดือนนะครับ3เดือนก็รื้อได้นะครับผมก็พอดีกับอายุ ปุ๋ยเลยนะครับ3เดือนรื้อได้1ที1ครั้งนะครับก็ได้มากได้น้อยก็แล้วแต่เราบำรุงนะครับตอน ที่เราปลูกไว้นี่แหละครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอจบ ลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าท่านไหนก็สนใจ ต้นไม้ต้นไหนก็มาเยี่ยมชมที่ ร้านจ๊ะจ๋าไม้มงคลได้เลยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก่อนจากกันไปก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็ สวัสดีครับ